อุ๊ตะ แจ็คกี้ ชาเคอลีน นำพวงมาลัยไหว้บีมาติกา ถือเป็นอีกหนึ่งสาวโสดที่มักจะถูกจับตามองเรื่องความรักกับหนุ่มๆอยู่ตลอดสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังแจ็คกี้ ชาเคอลีน มืนส์จินกับหนุ่มคนนู้นคนนี้จนทำเอาแฟนๆหลายคนต่างพากันลุ้นและเชียร์หนักมากล่าสุดแจ็คกี้ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพและนาทีนำพวงมาลัยสวยๆไหว้นักแสดงสาวบีมาติกาพร้อมระบุแคปชั่นว่ามาฝากเนื้อฝากตัวค่ะ ทางด้านสาวบีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าต้องได้ต้องได้ค่ะท่ามกลางคนบันเทิงและเหล่าแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นแจ็คกี้คิวต่อไปแน่นอนซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าสาวบีเป็นแม่สื่อตัวมัมที่ทำให้แก้มบุ๋มปรียาดากับพีทกันตพรได้เป็นแฟนกันและตอนนี้ก็เตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วนอกจากนี้สาวบียังเป็นแม่สื่อให้หลายคู่จนมีชีวิตคู่ที่ดีครอบครัวที่อบอุ่น